โอ้ลมเย็นจริงๆ หลังจากเราแวะชมความสวยงามของวัดถ้ำเขาย้อยแล้ว จุดหมายต่อไปก็คือ ร้านอาหารนะฮะ ซึ่งร้านที่เราจะไปนะฮะก็ห่างจากวัดถ้ำเขาย้อยประมาณเจ็ดสิบหกกิโลเมตรนะฮะอยู่แถวชะอำ ตามเราไปเลยครับ ร้านที่เรากล่าวถึงก็คือชมวิวซีฟู้ดชะอำนะฮะ ชมวิวซีฟู้ดชะอำหัวหินเป็นร้านอาหารที่เปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะฮะ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ติดกับทะเล และใกล้กับสะพานปลาเราสามารถเดินลงไป ชมความงดงามของชายหาดได้เลยนะฮะ เจ็ดสิบกิโลบวกกับความหิวบวกกับความร้อนเผลอแป๊บเดียวเราก็ถึงทางเข้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ตามเราเข้าไปเลยนะฮะทางก็จะเป็นซอยเหมือนเข้าหมู่บ้านนะฮะ คดเคี้ยวคดเคี้ยวนิดหน่อยแต่ก็ขับขี่สบายครับ ดีครับเพื่อนๆอันนี้เราก็อยู่ที่ชมวิวซีฟู้ด ขี่รถกันมาออกจากเขาย้อยก็ตรงดิ่งมากินข้าวนี่นะตามพวกเราเข้าไปเลยครับ อิ่มแล้วนะเราก็เดินชมวิวเนี่ยตามชื่อร้านเลยชมวิวซีฟู้ด ชะอำหัวหิน โอ้โหลมเย็นจริงๆ
ไหน
ลมโคตรเย็นเลย
เพื่อนดูลมสิเพื่อนๆเห็นไหม
หัวก็เติงเลยเนี่ยดูดิโอ้โหลมแรง
อ๋อปลาต้องขายดีกล้องหน้า
ถ่ายแล้ว และนี่ก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาฝากเพื่อนๆนะครับก่อนจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราคู่ป่วนชวนเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณครับ